อ่าสวัสดีครับผมดิวครับผมเป็น นักศึกษาจบใหม่ครับผมปีที่แล้วเนี่ยจริงๆทางแกลเลอรี่ของพวกผมเนี่ยที่ทำงานอยู่เนี่ยไม่ได้มาแต่ว่าพอปีแรกมันเห็นผลเนี่ยปีนี้ก็เลยทำให้มีโอกาสได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงานด้วยครับเหมือนพอมันประสบความสำเร็จครั้งแรกเนี่ยเขาก็เลยแบบกระจายต่อกันไปเรื่อยๆจนทางเจ้าของแกลเขาได้รับเชิญมาด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อืมก็คืองานของเราที่เราได้สร้างมาเป็นงานศิลปะเนี่ยมันได้รับการตอบรับเป็นรูปธรรมจากสะพานก็คืองาน THACCA Space แบบนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเรารู้สึกว่าอนาคตของงาน THACCA Space เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่ออะตามความรู้สึกของเราที่เป็นสายอาร์ตโดยตรงน่าจะมีความเชื่อมโยงหรือได้รับผลกับงานนี้มากที่สุดเลยนะน้องๆคิดว่าน้องๆเนี่ยหรือว่าศิลปินในงานอาร์ตหรือแขนงต่างๆได้รับอะไรบ้างจากการที่รัฐบาลจัดงาน THACCA Space แบบนี้ขึ้นมา
ว่าอย่างแรกเลยก็คงเป็นเรื่องของ connection นะครับได้มารู้จักคนหลายๆด้านหลายๆมุมการทำงานนะครับผมก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยถ้าให้ดีเนี่ยผมว่าการจัดอะไรที่มันดีๆอย่างเงี้ยครับปีละครั้งอาจจะน้อยไปอะไรเงี้ยอาจจะขยายให้ถี่ขึ้นแบบร่วมมือจากทางเอกชนเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยฮะมีการแบบ
อืม
collab กันระหว่างศิลปะแขนงหนึ่งกับอีกแขนงหนึ่งอะไรเงี้ยฮะจะได้ช่วยกันผลักดันด้านนี้ไปต่อเรื่อยๆครับผม
ก็อันนี้ก็คือเป็นข้อเสนอแนะจาก
ใช่
คนทำงานนะครับไปถึงรัฐบาลแล้วก็ท่านนายกที่ปีนี้ก็ได้มาดูแลในเรื่องนี้อย่างจริงจัง น้องๆคิดว่าโอเคประเด็นของการทำงานศิลปะมันก็เรื่องนึงเนาะการมาร่วมกิจกรรมของรัฐบาลที่สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมก็เรื่องนึงเนาะทีเนี้ยมันก็เป็นคำถามที่อาจจะยากไปหน่อยที่จะถามแล้วมันก็อาจจะเป็นการไปโยนภาระให้น้องๆมากเกินไปหน่อยเกี่ยวกับเรื่องอ่ะการเมืองเนาะ
อ่า
บางทีอ่ะเราเป็นอาร์ตเราเป็นคนทำงานรัฐบาลไหนมาเราก็ต้องทำงานด้วยอะไรนะแต่ในฐานะที่ณปัจจุบันนะครับเราทำงานกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยเรามีความรู้สึกกับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอย่างไรในด้านของการเป็นประชาชนคนหนึ่ง
ผมว่าจริงๆคือเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกันแหละครับระบบต่างๆแต่ว่าแบบเรื่องไหนเขาทำดีมันก็ต้องแยกอะครับผมว่าในในส่วนเนี้ยเขาเขาจัดการได้ดีครับแบบวิสัยทัศน์ตั้งแต่ยุคก่อนๆอะไรเงี้ยอ่ะผมพูดได้ไหมตั้งตั้งแต่ยุคของแบบทักษิณชินวัตรที่เขาแบบทำให้เรื่องศิลปะเรื่องอะไรครับเขาผลักดันมาเรื่อยๆแล้วก็ทำมาตลอดคือมันต้องมองแยกกันนะฮะ
อืม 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 อ่า อืม
คือเรื่องเรื่องเรื่องการเมืองเนี่ยก็มันก็คือสิ่งเออ
อืม มันก็มีความซับซ้อนที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจบางอย่างเนาะใช่
สิ่งใช่ คือเรารู้อยู่แล้วว่ามันมีปัญหาครับณส่วนส่วนนั้นแต่ถ้ามองภาพรวมณงานเนี่ยฮะมองแบบไม่อคตินะผมว่าเขาจัดได้ดีขึ้นแล้วก็รวบรวมคนเก่งๆ
อืม อืม
connection ต่างๆทางสายนี้ได้ดีครับผมหน่วยงาน
อืมก็สำหรับพี่ที่มาสัมภาษณ์น้องของคนนี้ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์นะที่น้องพูดถึงคุณทักษิณด้วยซึ่งอายุเท่าไหร่กันนะครับเนี่ย
อืม อืม
ปีนี้ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามก็โอ้โหอาจจะเป็นอายุที่อาจจะไม่รู้จักคุณทักษิณในฐานะนักการเมืองแล้วนะอาจจะเด็กจะไม่ในมุมแค่งานเขานะเราไม่พูดถึงเรื่องการเมืองของเขานะ
อืม อืมครับ
ซึ่งเรื่องพวกนี้พี่เซอร์ไพรส์ว่าเออแล้วน้องไปรู้เรื่องกันมาได้ยังไงว่าคุณทักษิณเขามีผลงานอย่างนั้นมีผลงานอย่างเงี้ยพี่เซอร์ไพรส์นิดหน่อยเพราะว่าเพิ่งจะยี่สิบสามเองอ่ะอ่ะ
อ่าครับผม
อันนี้ช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
คือโดยส่วนตัวครับผม ทำศิลปะนิพนธ์เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
คือมันจะไม่ใช่โดยตรงนะครับ มันคือการนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาแปลเป็นภาษาศิลปะผ่านงานจิตรกรรมวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เลยต้องศึกษา
อืม
research ข้อมูลเยอะสักนิดนึงอะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันเป็นประกอบกับด้วยสภาพแวดล้อมอะครับ ในเพื่อนๆหมู่รุ่นพี่อาจารย์อะไรเงี้ยแบบว่าค่อนข้างจะสนใจทางด้านนี้เยอะ ก็เลยมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันซะส่วนใหญ่อะครับผม
อืม อืม
ก็เลยแบบรู้เรื่องมาบ้างประมาณนั้นใช่